มาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของชาวไทยนะครับ นับวันหาดูได้ยากนะครับ ชาวอีสานส่วนใหญ่นะครับ ก็
ให้เหยียบกอข้าวครับ เหยียบกอข้าวจะไม่ดูด เหยียบตรงกอข้าว เหยียบกอ
สำหรับปัจจุบันนะครับ การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับของเกษตรกรนะครับ ส่วนใหญ่ก็หันมาใช้เครื่องจักรแทนพี่น้องนะครับชาวตำบลศรีสุขอำเภอศรีณรงค์ในมือนี้นะครับ อันพลามีจังได้พ่อวาสนามีจังได้โฮมนะครับได้ตุนตุ่มห้อมตอนรับท่าน มือนี้แม่นดีหลายนะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนนะครับ
เดี๋ยวนายจะนึ่งนิดนึงมันจะ
บ่เดี๋ยวให้เป็นธรรมชาติธรรมชาติ
นะคะ เอา โอเค ท่านใดที่
ไม่เห็นตา ไม่เห็นว่าใครเป็นใคร แล้วก็เกี่ยว
ที่จริงแล้ว ท่านมาเชียร์ฟาดข้าว มาเชียร์ฟาดข้าว
อีสานบ้านเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคำว่าลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ จะขาดไม่ได้เลย
การ ปักธง ในที่นาของตนเองเพื่อให้เพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าแขกได้รู้นะครับ แล้วก็ได้มาช่วยกันเกี่ยวนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับเจ้าของนานะครับก็จะต้องจัดเตรียมอาหารคาวหวานนะครับ ไว้รองรับแขกนะครับ นาโชตินะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีในวันนี้ด้วยนะฮะ
ผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาคนตกมามีของกินคนแล
ว่าทุกเขาก็มาเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้เด้อ
เอาหมวกหมวกหมวก
เอาทุกเขาเอาบัดนี้ก็สิให้มอบหมายให้พ่อจ๋องนะคะพ่อจ๋องมาเป็นผู้เว้าผู้ห้องนะคะในการทุกเขาเขานับจังไหน เอาพ่อจ๋องมาเอาพ่อจ๋องเว้าก่อน
เอาอันเดียวกันสองครั้งก็ได้ เอาสลับกัน
เร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสืบเนื่องจากในณวันนี้ เป็นวันอันสำคัญยิ่งที่เราตำบลศรีสุขนะครับ ได้ต้อนรับ เรียกว่าถ้าภาษาอีสานก็บอกว่า ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองได้มาถึงอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาได้ยิน ครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับปู่ย่าตาทวดนะครับ ก็ขอให้ท่านได้มารับเอาสิ่งดีๆ ในวันนี้มีเหล้าโตมีเหล้าเด็ดนะครับ น้ำส้มน้ำหวานนะครับบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนขอให้ได้รับในสิ่งดีๆ ที่ลูกหลานได้กระทำในคราครั้งนี้นะครับ พื้นที่เองก็จะได้จุดธูปเทียน นะครับบูชา ครับเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญท่านได้มาเป็นสักขีพยานมาเป็นประธานในการประกอบพิธีกรรม เส้นบวงสรวงในการ บายสีสู่ฝันหรือสู่ฝันข้าวขึ้นลานนะครับ หรือนำฝันข้าว
ราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยครับ นะครับวันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ออกนะคะ ต่อไปจะเป็นทีมอบตศรีสุขนะคะ นำโดยท่านนายกบุญร่วมนะคะอันไหนคะทีมอบตศรีสุขเชิญค่ะเชิญค่ะ อ้าว ฮะตัดค่ะอันนี้ก็คือตัด
จะมี
เอาผู้ว่าราชการตัดเพื่อนให้เบิ่ง อ่ะต่อไปทีมอบต.ศรีสุขอ่ะซัดเข่าใส่ผู้สาว <laughs> อ่ะซัดเข่าใส่ผู้สาวเด้เพิ่นว่า เมดิโต้ได้มายังเนาะผู้ว่าแล้วถ่าซับเพื่องอยู่ เอาไปเอาอยู่นะคะเนาะ อันนี้ก็กวาดเพื่องออก
ดีครับกันดู ใครอยากตีใครอยากตีอ่ะขออาสาสมัคร
ปกติเขา
เดี๋ยวจะมีน้องๆ
ใส่น้ำไม่น้ำบักเล็บแมวครับ แมนบอถ้าเอิญเพิ่นไม่น้ำบักเล็บแมวอยู่ หรือไม้ไผ่ปลา เอาเด้อเอาสลับกัน
โย โย เด้อเด้อ กาลบุดามตี อาลบุดาดู เจลบุเดแปด เก้าลบุเก้า สิบเอ็ดสิบสองสี่
โอ้มันไม่มีอีโต้ใส่เราไม่มีอีโต้วะ มีอีโต้ไหม นายแกจะสับข้าว <laughs> เพราะว่าเราสิสับข้าวสมัยแต่ก่อนเราสับแบบนี้เนาะค่ะแมนแมนอยู่ค่ะแมนอยู่ค่ะต้องใส่มีดอีโต้ มีมีดโต้ไหมคะมี
ม้วนเลย อ่า
สองสามสี่ เออ เออโอ้ยบอกเราฝันเฮาเอ้ยเปิดเราฝันเอา
นะครับผู้ชายจะเป็นคนทุบนะครับผู้หญิงจะเป็นคนตี
แสงอะไร
นะครับ
เอออ่ะ อ่ะ โย เออ โอ้ยบางแรกพวกเขาทุบเอาเบื้องบานนี่พี่น้องเออ เอา นายพวกเขาทุบเอาแล้วนี่ คนเขาน้อยนายพ่อว่าคนเขาน้อยพ่อ โอ้ยนายของเจ้าของโอ้ยนายพวกเขา
เอาผู้ใดผู้ใดจะรับคนเพียง
หาคนเนี่ยนายเขาก่อนน่ะนะ
ไป
หาก้อนใหญ่ๆฮะ
ข้อนี้ข้อนี้
สำหรับไม้ตีก็จะทำจากไม้สองท่อนนะครับแล้วก็ผูกด้วยเชือก
ต่อไปเป็นการนับจังหวะทุบข้าวนะคะ คนสมัยแต่ก่อนอ้าวซัดใส่หนาผู้สาวโลดเด้อ
มักผู้ใดก็ซัดไปเลย
ซัดผู้ไหนผู้สาวไหนมาก็ซัดใส่โลด เออ ซัดใส่หนาผู้สาวในตีล่ะ นั่น
เอามีสองแบบ
ตัดเพื่อน ผู้สาวตัดเพื่อนมาจากไหนเนาะมาตัดเพื่อนนะติล่ะ
ไอ้ข้าวมีสองแบบมีแบบนี้ก็แบบทั้ง
จ้าจ้าอ่ะ แบบ โอ้ นางพ่อเขาเฮ็ดได้เลย
ประมาณ 25
มาไม่ตีเฟืองตัดใบไผ่มาตัดใบไผ่มาไม่ตีเฟืองอยู่ซ้าย เอาไม่ตีเฟืองมานำเอากองเชียร์อยู่ใส่กองเชียร์ เอากองเชียร์อยู่ซ้าย อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวบ้านจะมีการตีฟางด้วย เวลาสับโค่นฟางออกไปนะคะ